ตกปลาผมไม่เก่งหรอกแต่ผมโกงเก่ง
เฮ้ย
โอ้ยถอน3 นาทีตอนนี้เราตามอยู่1แต้มนะครับดังนั้น3 นาทีนี้เราจะต้อง ได้อีก2ตัว
เรื่องหลิวครบจบที่ ST
ถ้ากินอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้วิธีอีกอย่างนะครับเพื่อทำให้มันเริ่มให้มันดูดเหยื่อเราเร็วขึ้น
ผลิตภัณฑ์ความงามเพน
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกันวันนี้ มีคนท้าผม battle เฮ้เหตุผลอะไรถึงมา battle กับผมนะครับและเขาจะชนะผมเหรอมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะแต่ก่อนที่จะรู้ว่า ทุกอย่างจะจบลงยังไงหรือใครจะชนะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลาอยู่ วันนี้เรามาเจอกับ คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
ผมเป็น สมาชิก ST ระดับล่างสุดดีกว่าใช้คำว่าล่างสุดเพราะว่า เพิ่งเริ่มตกแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกงานแข่งด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือผมก็ เข้าเริ่มมาเป็นตัวแทนของ stfishing โซนปทุม ชื่อแจ็คนะครับ เริ่มต้นจริงๆอ่ะมันคือเมื่อวานผมไปนั่งดู YouTube ของเอิร์ธนี่แหละครับ เขาไปดวลกับอาจารย์ผมคือพี่ยุ่งนั่นเอง แล้วเขาทำอาจารย์ผมผมเลยคิดว่า ต้องแก้แค้นให้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าจะล้างแค้นหรือว่าจะโดนย้ำแค้น
จะมาล้างแค้นเหรอครับ
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับก็ยังไงนะครับตอนนี้เรามาถึงถิ่นของเรานะครับนี่คือ stfishing นะครับซึ่งกติกานะครับในการ battle ที่เราจะมีในอนาคตก็คือ คันเบ็ดระยะเท่ากันนะครับ เหยื่อเหมือนกัน นะครับแต่เทคนิคเนี่ยคุณสามารถจะเปลี่ยนแปลงแล้วแต่สิ่งที่คุณคิดว่าจะมาต่อสู้เข้าปากได้แต้ม อยู่นอกปากติดลบดังนั้น ทุกอย่างเท่ากัน อยู่ที่ว่าใครจะเลือกใช้เทคนิคและวิธีที่ คุณต้องการจะมาต่อสู้ในครั้งนี้ กติกา มีการ เพิ่มเติมขึ้นนิดหนึ่งก็คือปกติผมจะแข่งครึ่งชั่วโมงแต่นี้ผมจะแบ่งเป็น
2 section section ละ15นาที
ใช่ครับก็จะได้ถ้า section แรกผมชนะ section 2พี่แจ็คชนะก็เท่ากับ แมตช์นี้เราเสมอกันดิวกันไปแต่ยังไงแมตช์นี้ผมก็ชนะอยู่แล้วล่ะเอาเลยโอเคอย่าพูดเยอะเลยเลอะเทอะเปล่าเราไปลุยกันดีกว่า
ฮาเลลูยา
ครับวันนี้นะครับผมจะมากับคัน Armighty นะครับ ซึ่งเป็นคันรุ่นใหม่ของ ST นะครับเป็นวัสดุโทเลนะครับระยะ 3.6 ซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าคันนี้เข้ามือมาก คือเขาท้าระยะ ประชิดผมนะงานนี้โดนแต่ว่าไม่รู้เขาจะเอาอาวุธอะไรมาสู้กับผมนะต้องดูว่าอาวุธของเขาคืออะไรนะครับ
ของผมก็ ของเขารุ่นใหม่ของผมนี่เป็นรุ่นเก่าแต่ว่า reproduct ใหม่อีกรอบแล้วนะครับ สำหรับ Handing X Spiral คันนี้อยู่ผมมาน่าจะราวๆ3 ปีแล้ว มันเป็นคันที่ถูกใจมาก Power Lift ดีน้ำหนักเบา ถึงจะเก่าแต่ก็เก่านะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเทพฮาเลลูยาจะโดนผมหรือเปล่า
15 นาทีแรกนะครับโอเค รบกวนกรรมการ จับเวลาด้วยครับแล้วก็ บอกด้วยนะครับโอเคเหยื่อของเรานะครับวันนี้จะเป็นขนมปังขาวนะครับ ขนมปังขาว ปั่นนะครับเท่ากันนะครับดูของพี่แจ็คนะครับไม่มีการ
ขนมปังขาวเพียวๆครับ
ครับเฮ้ยดูถาดเหยื่อดิหมกเม็ดอะไรหรือเปล่านะกรรมการดูหน่อย
อันนี้เทขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมครับ
นะ อ๋อไม่
แล้วก็ที่สำคัญคือมีผ้า ไม่ได้เอาไว้เช็ดมือนะครับ ไว้เช็ดน้ำตาเทพเจ้า
นะ พี่เอาไว้เช็ดของตัวเองพี่ก็ ต้องเตรียมมาพร้อมขนาดนั้นเลยเหรอ ผมมีแค่เสื้อก็พอแล้วไว้เช็ดน้ำลายมันพูดเยอะ
แมสเรากันได้หมดนะครับ ไปเลยนะ
ไปเลยครับ ครับไม้แรกผมนะครับก็ จะใช้วิธีการ เหมือนอ่อยเหยื่อนะครับก็คือปั้นลูกใหญ่หน่อยผมวันนี้ใช้วิธีตกลอยนะครับ เราไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับตอนนี้เรา อ่อยบุ้มแรกไปแล้ว นะครับสะบัดทิ้งนะครับไม้แรกของเรา
อย่างนี้เขาไม่เรียกโกงเขาเรียกชั้นเชิง
<laughs> ครับ ปลายังไม่เข้าเลยแต่เราลองดูครับลองบีบหวังผลดู ลองไปก่อนไม่เป็นไรครับเวลาตั้ง15 นาทีนะครับ
ใช้คำว่าตั้ง15 นาทีเลยเหรอครับ
นะครับ ผมจะได้เหลือเวลากินน้ำบางอย่างสักประมาณ10 นาทีครับตกแค่5 นาทีก็พอ
ขนาดนั้น
<laughs> เรื่องฟุ้งขอให้บอก
เหยื่อ
ไม่ใช่ครับ <laughs> คำพูด <laughs> โอ้นะครับวันนี้มีฝนตกพรำๆนิดหน่อยนะครับ
เมื่อกี้ผมก็บอกคุณผิดดิฝนตกแพรม
<laughs> พี่แจ็คยังคง รออยู่ครับผมใช้ช่วงเวลานี้ครับ ปั้นเหยื่อไปเรื่อยทอยไปเร็วๆนะครับเพราะว่าผมต้องการเรียกฝูงเข้าให้เร็วที่สุด นะครับเสียงปุ้งปังปุ้งปังอาจจะมีผลกับ ปลาที่เข้ามาก็ได้อันนี้คิดไปเอง <laughs> บางอย่างอาจจะมีความเชื่อส่วนตัวผสมอยู่นะครับ ไม่ใช่หลักการที่ถูกต้อง นะครับน้ำ วันนี้ ST เปิดรหัสน้ำไหลตลอดนะครับ ดังนั้นการตกลอยข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าน้ำไหลเนี่ย เวลาเราทอยเหยื่อไปถึงจุดที่เราต้องการเนี่ย มันก็อาจจะลอยโรยตัวนะครับฟุ้งไปเรื่อยๆครับ วิธีแก้เกมผมนะครับก็คือจะใช้เหยื่อของคู่ต่อสู้เป็นเหยื่อของผมนี่พูดเหมือนมีหลักการอีกแล้วแต่ไม่มีครับโม้ไปเรื่อย10
น้ำมันวน ค่อนข้างเสียเปรียบทีเดียวเชียว
วิ วิ ไม่ทัน
หายไปแล้ว
ยังไม่หายครับยังอยู่ ระยะมันไม่ใช่อ๋อ อุ้ยพี่แจ็คมาแล้วตัวแรก ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับ เข้าปากหรือเปล่า เข้าปากหรือเปล่าเอ่ย กรรมการดูนิดนึงครับเช็คนิดนึงครับ
รบกวนเอิร์ธดูเลยก็ได้ครับ
อ๋อ เหรอ โอเคครับเข้าปากเข้าปากเข้าปาก นะครับพี่แจ็คขึ้นนำนะครับ น้ำทุ่นของเราไหลไปเรื่อยนะครับ พี่แจ็ค รอบสองไปแล้ว อย่างนั้นเราต้องแก้เกมนิดนึงนะครับเรา ต้องหาลายแล้วลายเราไม่ใช่ลายนี้นะครับ
เจอลายก่อนก็ได้เปรียบไปหน่อย จานตีเอียงอ่ะ
ไม่ผมอยู่ในหน้าพานผม เผื่อน้ำไหล <laughs> ใช่ครับผม
บอกเผื่อไปแล้วใช่ไหม ตกไม่เก่งแต่โกงเก่ง
ตกปลาผมไม่เก่งหรอกแต่ผมโกงเก่ง
อุ้ย
นะครับ
นี่มันปลาผม
เราตอนนี้เรายังตามอยู่นะครับเพราะว่าเวลา พี่แจ็คขึ้นนำนะครับ โอเคเบ็ดหลุดแล้ว โอ้โอ้โอ้ ว้าเวลามันเหลือเยอะจัง ไปนั่ง ฟังเพลงก่อนดีกว่าผม
เอางั้นเลยนะ
<laughs> โอเคนะครับ นี่ดอกสองตามมาติดๆนับ30 วินับจากนี้นะครับ
น้ำบ่อมันจะเยอะขึ้นนะเอิร์ธเราสองคนมา
<laughs> คือ แถวนี้เขาบอกว่าน้ำแรง
เอาน้ำลายเราไปช่วยถมหน่อยนะ
ตอนนี้เราถ้าเราอยากจะเริ่มทำให้พี่แจ็คมีแรงกดดันเราจะต้องวัดปลาตัวที่สองขึ้นมาก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมใช้ สายเอ็นนะครับ โอ้โหเรียบร้อย
อุ้ย
อย่าบอกว่าด้วนนะตายแล้วด้วนนะครับ ตอนนี้งานด้วน งานหยาบมาถึงเราแล้วครับ เพราะว่าเราจะเสียเวลานะครับในการขึ้น เบ็ดแล้วก็เซตอุปกรณ์ด้วย
ขาดยันตะกัวเลยเหรอครับ
เรื่องที่เราจะต้อง ขึ้นเบ็ดเองใหม่นี่น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วดังนั้น การทำลายอุปกรณ์เก่าที่เราเคยทำไว้น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็เราต้องมานั่งเซตทุ่นใหม่ด้วย โอ้ นี่มัน
ตอน
Discovery สารคดีเลยป่ะวะเนี่ย
นี้รู้สึกเหมือนเทพจะลำบาก
นะครับ แต่ว่า ถ้าขืน เราโชว์เหนือนะครับเดี๋ยวพี่แจ็คแกจะถอดใจครับ เราก็ข่มพูดข่มไปเรื่อยๆนะครับเผื่อแกจะหมดสมาธิอุ้ย มาแล้วตัวที่สองพี่แจ็ค
นี่มันปลาซองนี่หว่าอาจารย์เอิร์ธ ไซส์อย่างนี้ เข้าปากนะครับ
ครับผม ตอนนี้เราตามเวลาพี่แจ็คเรียบร้อยแล้ว ไม่ตามเวลาอย่างเดียวด้วยครับตามแต้มด้วย
โอ้ ตัวนี้น่าสงสารเดี๋ยวช่วยปลดเบ็ดออกให้เขาด้วยว่าเอิร์ธ
ตัวเบ็ดมี
เบ็ดเกี่ยวหลังปลาด้วย
ครับสิ่งที่เราเซตไว้ตอนนี้เริ่มผิดพลาดแล้วนะครับ ตัวสายเอ็นที่เราเคยใช้6 ปอนด์8 ปอนด์ครับตอนนี้ ผมไปตัดชุดหน้าของชุดสาย10 ปอนด์มานะครับซึ่งเป็นสายชิ่งที่มี ความหนามากกว่า สายเมนนะครับดังนั้นโอกาสที่ พลาดอีกครั้งถ้าสายเมนไปทั้งชุดนี่เท่ากับว่างานหยาบเลยนะครับ กรรมการครับเหลือกี่นาทีครับ โอ้ถอน
3 นาที
3 นาทีตอนนี้เราตามอยู่1แต้มนะครับดังนั้น3 นาทีนี้เราจะต้อง ได้อีก2ตัว นะครับซึ่งเป็นเรื่อง จิ๊บจิ๊บ
มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเทพ
<laughs> ผมก็ข่มขวัญไปเรื่อยแหละจ
ฮาเลลูยา
ริงๆนะครับก็ ยังวัดข่มขวัญเราไป ถ้าคือยังวัดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้นะครับ โอกาสที่เราจะชนะมีสูงครับนี่ครับข่มเขาไปอีกแล้ว อีกหนึ่งดอก
คุณจะลบคะแนนผมใช่ไหมครับ
นะครับ สิ่งที่เราเซตไว้ทุกอย่างมันเริ่มเพี้ยนนะครับ
ค่อยไปแก้ตัวเกมหน้าแล้วกัน
ก็ยังอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นครับพี่1 นาทีของผมเนี่ยมันทำอะไรได้เยอะนะครับ พี่แจ็คดูต้นไม้ต้นนั้นสิ
ไอ้ยา หลอกล่อกันน่าดู
<laughs> ตอกพวด ถ้ากินอย่างนี้แล้วก็ต้องใช้วิธีอีกอย่างนะครับเพื่อทำให้มันเริ่ม เรารู้ว่ามีปลาละแต่เราก็จะบีบให้มัน ดูดเหยื่อเราเร็วขึ้น ซึ่งคิดว่าน่าจะทำได้นะครับ
ตรงนั้นมันมีอะไรดีทุ่นผมเดินไปหา
มันไม่มีอะไรดีพี่รหัสมันตีน้ำ
เฮ้ย
โอ้โหเหลืออีก1 นาที
เหลือ1 นาทีกับ1ตัวนะครับ
วัดกันที่ตัวนี้แล้วครับนาที
11 วิกดดันสุดๆ
ครับ โอเคปลาเรารู้ละ
45 วิ
เขาผ่าปะน่ะ
เข้าครับเข้า <laughs> ผมมีกล้องที่อยู่
มันต้องมีการกดดันกลับบ้าง
นะครับกี่วิละ
34
กินเลยลูก ขาดไป
10
ดูทุ่นยากหน่อยครับเพราะว่ามีแสงตกกระทบเข้ามา
จะวัดดีไหมเนี่ย
เฮ้ย
พลาดนะครับ
เกมนี้เป็นของผม
ตอนนี้
5 4 3 2 1หมดเวลา
เย้
ครับ
section แรก
เกมนี้นะครับผมก็ตามเวลานะครับเพราะว่าปลาผม ขึ้นที่หลังถึงแม้ เราไปเสียเวลาตรงที่เราผูกเบ็ดนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราลองแก้ในเกมหน้านะครับ แต่เกมนี้ปล่อยเขาไปก่อน นะครับทำให้ ย่ามใจไปก่อนนี่เดี๋ยวเราจะตอกย้ำความสำเร็จแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผมชนะในเกมหน้าก็เท่ากับว่าเราดิวกันนะครับเพราะว่าเราแข่งแค่2เซตนะครับ
ถ้าเกมหน้าเอิร์ธชนะก็จะเป็นแมตช์กระชับมิตร
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อในเกมหน้ากัน ครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม นะครับเซตที่2กันโดยผมจะยังใช้อุปกรณ์เซตเดิมแต่ว่า เอางี้ดีกว่าเพื่อความแฟร์นะครับเราจะเปลี่ยนที่นั่งกัน
ได้หมดผมได้หมด
เราจะเปลี่ยนที่นั่งกันเดี๋ยวรู้
ไปย้ายเลยยกเลย
อ่ะอ่อยอีก
อ้าว เฮ้ยน้ำไม่แฟร์น้ำอ่อยเหยื่อ
<laughs> เทคนิคมันต้องมี
บอกแล้วตกไม่เก่งตกเก่งไม่เท่าไหร่
ตกไม่เก่งแต่โกงเก่งครับ
อ่ะมุดจะบอกว่า
ไม่เป็นไรนะ
โอเคเอิร์ธถอย
ขนมปังคุณไปไหนคะ
นี่ไงครับ
ในถาดอะ
อ๋อ มัน ก็แบบคือผมเห็นพี่แจ็คแล้วก็อยากจะช่วยเหลือนะครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนนักตกปลาด้วยกันนะดูแกแล้วปลาแกเข้าตัวข้างหน้าเยอะเราก็ดึงปลาให้มันอยู่ใกล้แกหน่อยนะครับแต่แกใช้ระยะ <laughs> ที่อยู่ตรงนู้น
ตกไม่เก่ง
ครับผมตกไม่เก่งครับแต่ผมโกงเก่ง แล้วก็ใช้แบบเอ้ย
แกล้งทำตกว่างั้นเถอะ
แกล้งทำคือแบบแกล้งขอย้ายที่แล้วก็เพื่อให้มีโอกาสได้ขยับเพื่อทำให้เหยื่อตกลงมาแม่สุดยอด
เผอิญผมอ่านแผนคุณออกผมไม่ใช่คันเมตรห้า
อ่ะเอายัง พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมยังครับพี่แจ็ค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ section 2
เริ่มค่ะ
ไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่งกินลูกเหี่ยวยังไม่เสร็จเลย
ใช่ครับ
คุณหลอกกันหน้าดูแล้วเหยื่อหมดคุณก็หลอกผมได้คุณเอิร์ธ
ตอนนี้ อยากเปลี่ยนไปนะครับเราต้อง คุมสติให้มากขึ้นหลังจากที่แข่งที่แล้วเรา พลาดท่านะครับโดนยี่สกเพื่อนรักนะครับจัดการเกมเราไว้เบรกเกมเราแบบ ต่อหน้าต่อตานะครับ
และยกเซตเลยทีเดียว
ใช่ครับ มาแล้วจ้า
ไม้นี้มั่นใจไหม
แน่นอนครับไม้นี้ตอกแน่นอน เรา ลากเข้าไปที่หน้าน้ำแล้ว ยก ลง ยก ลงยก
เหยื่อหมด
เนี่ย
ยกหมด
มันไม่ยอมตอกนะครับเรายังวัดไม่ได้นะ อาการอย่างนี้ไม่ดีเลย ค่อยๆวัดจังนะ วัดจังตังไม่เอานะลักษณะนี้
แมตช์ไหนได้ปลาเยอะแมตช์นั้นจะไม่ได้ซอง
เดี๋ยวเราจะลูดหา ระดับใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้อาการมันอยู่สูงนะ
ทำไมรอบนี้นิ่งกริบเลย
ฮะ ก็เมื่อกี้ด้วยความที่เราใจดีนะครับ หลักการของพระเจ้าคือการเผื่อแผ่นะครับเราก็เลยเผื่อแผ่ปลาไปให้พี่แจ็คได้วัดนะครับ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
เนื้อเอียงคอดูนะครับ
อนุญาตให้ลุกขึ้นมาถีบได้
พี่กลับคืนก็ได้นะ วันนี้กินดีเกินไปวัดไม่ทัน
อ๋อเนี่ยครับแต่คือ วัดไปแต่ไม่มีแต้มก็เท่านั้นนะครับ
วัดไม่ทันมันจริงๆครับ
อีก10 นาที
อุ้ย ทิ้ง safe ด้วยเดี๋ยวก่อน ทิ้งฟาวนะครับ
เอาเหรอ
battle ไม่ทิ้ง safe
เอาโลกไม่รู้ปะโท
เราต้องเท่าเทียมกันนะครับพี่แจ็คทิ้ง safe ครับ
คุณไม่ได้กันครับผม
ลาก่อนนะครับตัวนี้
ไหนขอดู ไม่
battle กติกาเราเท่าเทียมครับดังนั้นถ้าทิ้ง safe ผมจำเป็นต้องมี safe พี่แจ็ค ลาก่อนลาก่อยลาก่อย
ก่อย
เสียเวลาไปด้วยนะครับเล่นปลาด้วยโอ้วันนี้เราสบายเลย นะครับ
นี่คือโดนอะไรหัก1
กะ
คะแนนหรือไง
ไม่ครับตัวนี้เป็นปลาฟรีครับปลาฟรีครับ เล่นได้อย่างสบายใจครับพี่แต่เป็นปลาฟรีเท่านั้นเอง นี่ครับ เวลาการแข่งขันนะครับ ต้องศึกษากฎกติกาให้แน่นะครับยิ่งมาแข่งกับคนโกงนะครับ <laughs> คนโกงเช่นผมนะครับ
จริงๆที่คุณขาดคุณอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะ
<laughs> ใช่ครับ20ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเป็นเพราะ20อยู่แล้วครับ พี่ต้องเดินหลังนะพี่ ไม่งั้นเดี๋ยว คันพี่จะ over action นะครับ โอ้โห ถึงขึ้นมาพี่ก็เกี่ยวด้วย แหมรู้สึกน่าจะให้หักติดลบเลยนะ
เรารู้สึกว่า
แต่ว่า
ปล่อยแล้วไม่นับปลา ดูจะชนะกว่าครับ
<laughs> นะครับตอนนี้นะพี่แจ็คก็
เพราะถ้าเขานับผมจะกลายเป็น-1ทันทีใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าคือด้วยกติกาที่พี่แจ็ค ใส่ safe ปล่อย
ปล่อยเลย
safe นะครับดังนั้นไม่ได้อยู่ในเกมของเรานะครับ ตัวนี้เราถึงว่า เป็นปลาที่ไม่ได้แต้มนะครับ
เดี๋ยวมัวแต่โม้ตัวเองรีบตกปลาเร็ว
ไม่ได้แต้มไม่โดนลบถือว่าชนะครับ
เฉยๆแล้วอย่างนี้พี่ต้องถอดสาย safe หรือว่าใส่สาย safe โดยไม่ทิ้ง safe นะครับ
โอเคครับรู้เรื่องครับขอบคุณครับผม นี่นะครับ ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ศึกษาฉลากข้างขวดให้ดีนะฮะ
<laughs> นะครับ section ที่2นี่สงสัย เราจะต้องทำไงครับ เปลี่ยนเลยในเมื่อข้างบนไม่ได้แล้วเราต้องลงไปหามันข้างล่างนะครับ
เหลืออีก1 นาที
เหรอ
เออ
โอเค ตอนนี้คือเราลูกครั้งสุดท้ายแล้ว มันจะเป็นผลหรือไม่เป็นผลอยู่ที่ไม้นี้ครับศรัทธาเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ผมหวังว่าการทอยครั้งนี้ จะทำให้ ผมได้รับชัยชนะ ชัยชนะต้องเป็นของผม ไอ้เนี่ย
ดูดเสียงด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยโอ้โหตอกเต็มๆเหลือกี่นาทีเหลือกี่วิ
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง
อ๋อโอเควินาทีนี้เอาละค่ะ
เมื่อกี้อันนี้นี่ ดูผิด52
เม็ดนี้ก็เรียกว่าเม็ดปากเทพ ออกลงเม็ดที่อย่างเน้นๆเลย ไม่ได้ ไอ้ยา
อีก 20วิ
เม็ดนี้ต้องขึ้นก่อนหมดเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่นับแต้มอ่ะ
ได้ครับ
ต้องขึ้นเท่านั้น
เดี๋ยวผมแสดงพลังของ เอ็กซ์เพรให้ดู โป๊ะปี๊ดโป๊ะวิ่งโป๊ะโป๊ะ
2 1หมดแล้ว
นี่ไงโถเอ้ย
มาช้าไป
ได้ไปนิดเดียวบอกแล้วเม็ดนี้เม็ด สยบเทพ
นะครับเท่ากับว่า ผมแพ้1แมตช์เสมอ1แมตช์ก็เท่ากับแพ้ตัวนี้ไม่นับครับไม่ครับไม่นับครับ
ตัวนี้ไม่นับเหรอ ตัวนี้ไม่นับเหรอ
ครับ ผมไม่ติดลบพี่ก็ดีเท่าไหร่แล้วนะความโกงผมยังสายยังเหลือเยื่อใย
คุณยังมีความเป็นเทพอยู่ใช่ไหม
<laughs> ครับก็เท่ากับว่าแมตช์นี้ผมแพ้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับคือบางอย่างเนี่ย เราได้สัมผัสกับ อารมณ์หน้างานมันจะทำให้อะดรีนาลีนสูบฉีดขึ้นใช่ไหมพี่
ถูกต้องอะดรีนาลีน
เวลาถ้าเราตกเล่นๆเนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับเราตก
ตกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แล้ว ใช่ครับมันยังไม่มี
แต่พอมันมีแมตช์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันมีการแข่งขัน
15 นาทีนี่มัน
15 นาที
เหมือนแวบเดียวเอง
บีบมากบีบ
มันจบนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับก็สำหรับใครที่
อยู่โซนปทุม
ใช่ครับอยากใช้สินค้า ST ก็สามารถติดต่อพี่แจ็คได้
ได้ครับเข้าไปที่หน้าเพจ
ครับ
Facebook แจ็คแจ็คก็ได้นะครับ JXJAX เว้นวรรคแล้วก็ JX
ครับก็ในนั้นก็จะมีแต่ รวมแหล่งเว็บโป๊นะครับ
ไม่ใช่สิครับช่วยกันทำมาหากินหน่อย
<laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็พี่แจ็คจะฝากอะไร นอกจากเรื่องเพจเรื่อง
ก็สอบถามได้ครับว่าบางทีอุปกรณ์หลิวใคร เริ่มต้นตกคือผมก็ถือว่า กลับมาเริ่มต้นตกใหม่อีกทีก็ได้อุปกรณ์คือเราอาจจะพูดคุยกันมีงบเท่าไหร่จะเซ็ตอุปกรณ์แบบไหนก็อาจจะพูดคุยไม่ซื้อกับผมก็ได้แต่มา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหรือว่าสอบถามข้อมูลก่อนก็ได้ ครับยิ่งเป็นโซนปทุมก็น่าจะมาเจอพูดคุยกันง่ายขึ้น อะไรเงี้ยครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่แจ็คนะครับที่มาให้เชือดนะครับคือถึงแม้เราจะใช้ความสามารถประมาณ 5% นะครับสู้กับพี่แจ็ค
นี่ผมใช้ไปทั้ง100เลยนะ
<laughs> ผมก็ล้อเล่นนะครับผมก็เต็มที่ครับจริงๆแล้วคือการ battle ทุกครั้งเนี่ยเราคือการเต็มที่ ผมอ่ะบอกเสมอเลยว่าการตกปลามีแค่3อย่างนั้นนะครับเทคนิคเหยื่อและดวง
ดวง ซึ่งวันนี้ผมเอามาหมดครับ
<laughs> ครับ
ผมแก้แค้นให้อาจารย์ยุ่งได้แล้วนะครับผม
ครับ
เก็บเทพไปหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวเราไว้เจอกันแบบอย่างอื่นดีกว่า
ได้มันต้องมีรีแมทเนาะ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับ Earth Day คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คือถ้าเราชนะตลอด ก็ถือว่าเราเป็นคนใจแคบไม่แบ่งปัน ความสำเร็จให้ผู้อื่นนะครับ
คนถึงได้เกลียดไงพูดแบบนี้
นี่คือวิถีเทพครับวิถีเทพทำอะไรก็ไม่ผิดครับทางออกมีเสมอ เราต้องยอมวิถีเทพครับ
เรายอมแบ่งปันความสำเร็จให้ผู้อื่นเราก็มีความสุขครับ
ใช่เนี่ย ผมชนะเอิร์ธแมตช์นี้ถือว่าผมมีกำลังใจการตกปลาเยอะมากเพราะว่าเขาเก็บ ระดับต้นๆของทีมผมไปเยอะมากครับ เลย เอาอันดับบ๊วยมาปราบเทพครับ
<laughs>